ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเขาเอิ้นว่าหมากกุหลาบป่าหรือrosehip หมากมันสิเป็นจั่งซี้จ้ะหมากเรียวๆแหลมๆนี่แหมแต่ก็มีแบบกลมหน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็แล้วแต่สถานที่ มันสิอยู่ตามหัวไร่ปลายนาของเขาเจ้า หม้องลึบๆลับๆแหน่เขาเจ้าบ่ตัดมันถิ้มถ้ามันเกิดอยู่หม้องโล่งๆเขาเจ้าก็ตัดถิ้มคือกันเพราะว่าอิหยังมันกีด นี่จ้ะหม้องนี้เนาะ ก็เป็นที่มีเจ้าของแต่เขาเจ้าก็บ่เก็บดอกจ้ะมันก็เลย เฮาก็เลยมาเก็บได้ ประโยชน์มันหลายเด้อหมากอันนี้แหม มีวิตามิน A B C D E พุ่นหลายแฮงประโยชน์มัน แล้วก็เขาบอกว่ามันต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระนี่มันเฮ็ดให้เฮาเฒ่าไวว่าซั่น มื้อนี้ที่ข้อยสิมาเก็บข้อยสิเอาไปหมักกับน้ำมันมะกอก ไว้เฮ็ดอันนี้จ้ะครีมทาหน้าแบบว่าเฮาก็ประหยัดเงินไปตื่มกันเนาะใช้แบบว่าวิธีธรรมชาติธรรมชาตินี่จ้ะ บางคนเขาก็เก็บไปตากแห้งไว้เฮ็ดชา กินแบบว่าบำรุงเลือดแบบเนี่ยมันสิประมาณหน้าหนาวนี่เนาะกินชามันก็เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย บางคนก็ เก็บไปเฮ็ดแยมถ้ามันมีหลายๆเนาะแต่อันนี้มันบ่หลายก็เก็บแต่พอที่เอาไปเฮ็ดแบบที่เฮาต้องการ หนามมันหลายแหมอันนี้แหมตอนมันเป็นดอกดอกมันก็งามเด้อดอกสีขาวๆแหม หมากมันสิน้อยสิใหญ่ก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่ปีแต่อยู่นี่มันก็หมากส่ำนี้ล่ะจ้ะบ่ใหญ่ เดี๋ยวสิย้ายต้นเก็บจ้ะ มาทางนี้ดกคือกันแล้วก็หมากใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้ เบิ่งจ้ะหมากตาแซ่บเนาะแดงใจวายอยู่แหม หมากกุหลาบนี่ข้อยรู้จักญ้อนแฟนข้อยเลามาเก็บ แบบว่าเอาไปเฮ็ดชา แล้วก็ข้อยก็เบิ่งในอินเทอร์เน็ตจ้ะเรื่องประโยชน์ของมันมันมีประโยชน์หลายอีหลี แต่ว่าคนอยู่นี่อีหลีก็บ่ค่อยมีไผเก็บดอกแหมข้อยก็เห็นมันหลายๆอยู่เบิ่งจ้ะหมากงามงาม ข้อยก็สนใจสรรพคุณมันนี่ล่ะมันเป็นผลไม้แห่งความเยาว์วัยว่าซั่นเฮาเป็นแม่หญิงแม่ย่าเฮาก็ต้องรู้จักรักษาผิวพรรณเฮาเนาะไผสิอยากเฒ่าแม่นบ่ล่ะ ประโยชน์มันหลายแรงจ้าให้หมู่เจ้าไปศึกษาเอาจากทางอินเทอร์เน็ตเอาเด้อ rosehip หรือดอกกุหลาบหรือหมากกุหลาบป่าแหม บัดทีนี้ข้อยก็สิเอามาตำตำให้มันแบบว่า มันตำให้ละเอียดบ่ได้ก็มันก็สิบุบๆแหน่จักหน่อย ตำแบบว่ากะเอาที่เฮาพอสิใช้นะจ้ะ ตำแล้วแล้วทีนี้ข้อยกะสิเอาผสมกับน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกนี่กะมันกะมีสรรพคุณเรื่องบำรุงผิวพรรณอยู่แล้วเนาะจ้ะ คนทางนี้เขากินน้ำมันมะกอก แบบว่า หลายกว่าน้ำมันอย่างอื่น ทีนี้สรรพคุณทั้งสองอย่างมารวมกัน มันกะ ดีต่อผิวพรรณเฮาเนาะแล้วก็บ่เป็นอันตรายนำเพราะว่ามันบ่มีสารเคมีหยังเลย เฮาตำแล้วเฮาก็เอาใส่ขวดจั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วหลังจากนั้นก็สิเทน้ำมันลงไปบ่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยเด้อจ้ะ มีแค่หมากกุหลาบที่ตำแล้วกับน้ำมันมะกอกนี่แหละจ้ะ น้ำมันมะกอกนี่แบบว่า คนแถวนี้เขาปลูกหลายจ้ะแถวโซนยุโรปกลางนี่แหม เบิ่งสีมันก็สิเป็นเขียวๆเหลืองๆแบบนี้ละจ้ะ สิหมักไว้ประมาณ3 เดือน ให้ วิตามิน ที่มันอยู่ในหมากกุหลาบนะจ๊ะ เข้ากันดีกับน้ำมัน น้ำมันนี่มันก็สิเปลี่ยนเป็นสีออกแดงๆจักหน่อย สีคือหมากกุหลาบเลยจ้ะ บ่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณเฮาเด้อ ขั้นตอนเฮ็ดมันก็บ่ยุ่งยากเนาะจ้ะก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะแล้วเฮาก็เก็บไว้ฮอดเวลาเฮาก็ค่อยเอามาใช้ เฮาเฮ็ดผลิตภัณฑ์ของเฮาเองเฮาก็บ่ต้องไปเปลืองเงินซื้อครีมแพงๆมาทาหน้า พี่นัทบ่ค่อยใช้ครีมแพงเด้อจ้ะอย่างหลายก็10-20 ยูโร อันนี้เป็นแยมที่เฮ็ดจากหมากกุหลาบ เห็นบ่นี่หมากคือกันเลย แต่หมู่เจ้าคิดเบิ่งบ่ว่า เนื้อมันมีนิดเดียว แต่เวลาเขาเฮ็ดแยมน่ะแหม จั่งใดมันสิอันนี้เนาะเขาผสมหลายจ้ะหวานอย่างเดียวเลย จ้านี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์จากหมากกุหลาบเนาะแยมแล้วก็น้ำมันไว้ทาหน้า เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้า ที่เหลือนั่นก็สิเอาไว้เฮ็ดชาจ้ะบำรุงเลือดว่าซั่น คุณประโยชน์ของมันก็หลายเนาะของดีมีประโยชน์เฮาก็สิมองข้ามมันไปได้จั่งใดฝากช่อง Thailoei palor เด้อจ้า